ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ได้ชื่อว่าอนีติกัง คำว่าอนีติกังเนี่ยเป็นไวยพจน์ของพระนิพพาน คือว่าเป็นชื่อของพระนิพพานนะ เพราะในพระนิพพานเนี่ยไม่มีทุกข์ ปราศจากทุกข์ ฉะนั้นเราก็เอา ชื่อพระนิพพานที่ว่าอนีติกะเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อของศูนย์ หมายความว่าสถานที่ที่ปราศจากทุกข์
ศูนย์ปฏิบัติธรรมอนีติกังเฉลิมราชย์ หกสิบ ปี ตั้งอยู่ที่บ้านเชียนเขา ตำบลเชียนใหญ่ อำเภอเชียนใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีตระกูลศรีเพชร คืออาจารย์พิรมศรีเพชร เป็นผู้จุดประกายที่อยากจะให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรมแก่เยาวชนในภาคใต้ จะได้มีโอกาสเข้าถึงธรรมะ เข้าถึงคำสอน รวมถึงสอนเรื่องความรู้คู่คุณธรรมให้แก่เด็กๆ จึงได้ดำริกับพระอาจารย์ประจากสิริวณฺโณ ว่าจะถวายที่แห่งนี้แด่หลวงพ่อ เพื่อให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม หลังจากนั้นจึงได้นิมนต์หลวงพ่อมาเปิดสอนแนวทางในการปฏิบัติธรรม และได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อมาเปิดสอนอบรม ณ สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ หลังจากเปิดสอนต่อเนื่องได้ประมาณ หก ปี ท่านเจ้าภาพก็ได้เสียชีวิตลง และเพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของเจ้าภาพที่เคยได้ตั้งใจไว้ หลวงพ่อพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์จึงได้ร่วมใจกันช่วยกันสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด เพื่อที่จะให้สถานที่แห่งนี้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ของท่านเจ้าภาพที่เคยได้ตั้งใจไว้
เมื่อมาปฏิบัติแล้วก็จุดประสงค์ก็คืออะไร ก็เพื่อ พระนิพพานนั่นแหละไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นแต่การที่จะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเดินเข้าไปหาไม่ได้ ก็ต้องปฏิบัติตามธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง แนะวิธีไว้ทรงตรัสแสดงไว้อันเนี้ยฉะนั้นจุดประสงค์ของนักปฏิบัติที่มาจริงๆก็เพื่ออะไร เพื่อพ้นจากวัฏฏะ แต่การที่พ้นจากวัฏฏะต้องอะไรต้องชำระกิเลสของตัวเองไง สถานที่นี้ก็ต้องมาขัดเกลาไง ขัดเกลากิเลสของตัวเองที่เราสร้างมา นับกับนับกันไม่ได้เลย ที่มาปฏิบัตินี่ไม่ได้หวังอย่างอื่นนะ อ่าเรามาเพื่ออะไรเพื่อทำลายอกุศลของตัวเองจุดประสงค์ใหญ่เลย พ้นจากทุกข์นั่นแหละหมายความว่าเราพยายามจะ ออกจากวัฏฏะสงสารกันโดยพุทธวิธีของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจุดประสงค์ใหญ่อยู่แค่นี้เอง เอออันนี้ในศาสนาพระเจ้าบำเพ็ญบารมีเป็นโพธิสัตว์จนได้เป็นพระเจ้า จุดของท่านไม่ใช่ว่าเพื่อให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้เป็นมนุษย์ ได้เป็นเทวดาหรือเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ท่านจุดมุ่งหมายท่านมาอยู่ที่นั่นเลย จุดมุ่งหมายเพื่ออะไรจะพาสัตว์ทั้งหลายออกจากวัฏฏะสงสาร เพราะอะไรเพราะว่าตอนแรกเราท่านเห็นว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วโอ้ยเกิดแก่เจ็บตายจกเดินห่วงอย่างเนี้ย ตายแล้วเกิดแล้วเกิดอีกตายแล้วแต่อีกเป็นแล้วเป็นอีกอย่างเงี้ยมันหาที่สุดไม่ได้ไง พอเกิดความสงสารมีเมตตามีกรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายแล้วพระองค์จึง หันเข้ามาเพื่อปฏิบัติตนเองเนี่ยที่จะนำสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์จุดประสงค์ไม่มีอื่นเลย ที่ว่าจะให้ได้อย่างโน้นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มาไม่มี เนี่ยไม่มีเลย พอปรารถนาทีแรกเนี่ย ท่านมีอะไรไหมที่เป็นการสร้างทีแรกมีผ้าเก่า ผ้าเก่าแล้วซักซักให้ดีแล้วไปถวายพระที่อยู่ป่า ตั้งแต่นั้นนะอธิษฐานว่าด้วยอำนาจบุญกุศลที่ข้าพเจ้า ได้ถวายผ้าผืนนี้ จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้มาซึ่ง ปัญญาธิกะสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นครั้งแรก ที่องค์สมเด็จพ่อท่าน ตั้งปณิธานไว้เลย เนื่องมาจากอะไรถึงปรารถนาเพราะต้องการ อพอเห็นสัตว์ทั้งหลายตกอยู่ในห่วงความทุกข์ คือต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเป็นประจำอย่างเงี้ย พ้นไม่ได้สักทีฉะนั้นครับบอกว่าท่านต้องการสร้างบำเพ็ญบารมีเพื่อจะเป็น พุทธเจ้า นะ ถึงจะอธิษฐานตั้งแต่นั้นมาเลยอันเนี้ย
มีสุขภาพร่างกายที่แข็ง พระอุปัชฌาย์และอาจารย์ที่ให้ข้าพย่อมไหลนำชีพมนุษย์และ
เป็นชินบัญชร ก็ คือ ขอโอกาสนี้ ที่ความถูกต้องก็คือ ที่ ที่ทำให้เรา มาปฏิบัติ ซึ่ง ซึ่งก็คือเป็นที่ต่างกัน แล้วก็ได้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ดีมากแล้วใจเรา
น้อย นะจริง พอมาอยู่เฉพาะ นี้แล้วมันมาได้ไหม ไม่ได้ครูบา เดินเดินมันดูแลเรื่อย มันเยาวะมันลายเป็นอะไรเป็นหลัก หายัง อย่าง
ภะคะวะโต อิมานิภัน
สัพเพปุเรนตุสังกปา เตนะ ได้ ครั้งในปัจจุบันภพนี้
เนื่องจากหลวงพ่อมีศูนย์ปฏิบัติธรรมหลักที่ต้องสอนตั้งอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนังเฉลิมราชย์หกสิบปีจังหวัดเชียงใหม่และที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมปฏินิสสัคโคจังหวัดภูเก็ตตลอดถึงศูนย์ปฏิบัติธรรมที่กรุงเทพและที่อื่นๆอีกหลายแห่ง จึงไม่สามารถสอนเป็นหลักประจำที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอนีติกังได้ โดยหลวงพ่อได้เมตตามาสอนให้ปีละสองครั้ง จึงทำให้ศูนย์ปฏิบัติธรรมอนีติกังยังว่าง และใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมอนีติกัง จึงใคร่ขอเชิญชวนหน่วยงานต่างๆ หรือท่านใดที่สนใจจะใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรม หรือจัดกิจกรรมในด้านคุณธรรมจริยธรรมให้แก่เด็กๆ ซึ่งทางศูนย์ปฏิบัติธรรมมีความยินดีให้ความสะดวกในด้านต่างๆ ในส่วนของสถานที่นั้น ศูนย์ปฏิบัติธรรมมีที่พักรวมของผู้หญิงหนึ่งหลัง สามารถพักได้กว่า สี่สิบ ท่าน ที่พักรวมของผู้ชายหนึ่งหลัง สามารถพักได้ ยี่สิบ ท่าน ที่พักรวมพระภิกษุหนึ่งหลัง สามารถพักได้ ยี่สิบ ท่าน ศาลาปฏิบัติธรรมหนึ่งหลัง ศาลาอเนกประสงค์สองหลัง กุฏิที่พักวิทยากรสามหลัง สามารถพักได้หกท่านและทางศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ยังมีอาคารสำนักงานและห้องครัว ห้องอาหารพร้อมใช้งาน หน่วยงานหรือท่านใดสนใจ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า สี่ หรือ ศูนย์ แปด สอง แปด สอง สอง ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมอนีติกังเฉลิมราชย์ หกสิบ ปี ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ